สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในคลิปนี้เราอยากที่จะมาพูดถึง ห้า เกมอินดี้ที่มีการวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็มีการลดราคาในงาน Steam Next Fest นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเกมที่เราจับตามองมานานแล้ว แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็มีการคัดเกมที่แตกต่างหลากหลายแนวกันมานะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Dome Keeper Dome Keeper เป็นเกมแนว Roguelike Survivor ที่มาในรูปแบบของเกมแนว Pixel Art นะคะสำหรับในเกมนี้ผู้เล่นจะต้องทำการขุดหาทรัพยากรมาใช้ในการสร้างหรือว่าอัปเกรดโดมของผู้เล่น เพื่อที่จะต่อกรกับเหล่าเอเลี่ยนที่จะโหมกระหน่ำมา โดยเกมนี้จุดเด่นจะมีทั้งใน phase ของการขุดที่ผู้เล่นเนี่ยนอกจากจะได้เจอทรัพยากรต่างๆแล้ว ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้เจอ artifact ที่จะมีส่วนช่วยในการเล่น รวมถึงส่วนของการพัฒนาโดมที่จะมีรูปแบบในการเลือกพัฒนาหรือว่าเส้นทางในการอัปเกรดที่หลากหลาย ใครที่ฟังแล้วสนใจ ในตอนนี้ก็จัดว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะจัดเกมนี้มาลองเล่นกันค่ะ เพราะว่าเกมนี้ลดราคาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เหลือราคาเพียงประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถลองเข้าไปดูได้ใน description ค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันอย่างรวดเร็วกับเกมที่ สอง กันเลยดีกว่า ซึ่งก็เป็นเกมแนว roguelike อีกแล้ว นั่นก็คือ Deflector นั่นเองค่ะ Deflector เป็นเกมแนว Top Down Action Roguelike ค่ะ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกสิ่งที่เรียกว่า BioShell ซึ่ง BioShell เนี่ยก็เป็นเหมือนกับเกราะหรือว่าบิวเบื้องต้นที่จะมาพร้อมกับอาวุธเฉพาะทาง แล้วก็ความสามารถแล้วก็วิธีการในการที่จะ deflect หรือว่าสะท้อนการโจมตีที่เป็นกระสุนกลับไปนะคะ ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้ก็คือการสะท้อนกระสุนที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าในการต่อสู้เนี่ยมันจะมีความวุ่นวายระดับหนึ่งเลยประมาณ bullet hell เลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการอัปเกรดตัวฐานทัพของผู้เล่นเหมือนเดิมนะคะ ในการที่จะได้ mutation หรือว่า bioshell อันใหม่ขึ้นมา ก็คือเรียกว่าเป็นอาวุธใหม่หรือว่าเป็น ability ใหม่นั่นเองค่ะ แล้วในการต่อสู้เนี่ยก็จะมีรูปแบบศัตรูที่หลากหลายมากมายแตกต่างกันไป ให้ผู้เล่นได้ลองสู้แล้วก็ตายวนเวียนไปอีกเช่นกันนะคะ นอกจากนี้เพลงประกอบเองก็ท่าทางจะมันไม่ใช่เล่นเลยค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือในงานครั้งนี้มีการลดราคาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะ เหลือเพียง สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนมองหาเกม roguelike แนว action แบบ top down อยู่เนี่ย เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างใน description อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับเกมที่ สาม ที่จะพูดถึงก็ยังคงหนีไม่พ้นกับแนว roguelike อีกเช่นเคยค่ะ ขนาดพยายามเลือกเกมที่มี genre ที่หลากหลายนะคะ แต่ว่าก็สู้ความเด่นของเขาไม่ไหวจริงๆค่ะ เลยต้องขอมาพูดถึงในคลิปนี้ด้วยค่ะ นั่นก็คือ Have a Nice Death นั่นเอง โดยเกมนี้มีความแตกต่างจากเกมที่ สอง ใน list เนี่ย ตรงที่ว่าเป็นเกมแนว roguelike action แบบ ทู ดี ที่เป็นมุมมองจากด้านข้างค่ะ โดยผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็น Death ยมทูตผู้เป็นผู้บริหารของบริษัทโลกหลังความตายนะคะ ซึ่งเฮียแกเนี่ยก็ได้วางแผนในการพักร้อนไปแล้วนะคะ กลับต้องกลับมาแก้ไขปัญหาที่เหล่าลูกน้อง จอมป่วนทำไว้ทำให้แผนการพักร้อนพังไม่เป็นท่าค่ะ แน่นอนว่า ในอารมณ์นี้ก็ต้องมาด้วยความหงุดหงิดอยู่แล้ว ซึ่งนอกจากความเฮฮาหรือว่าความมีอารมณ์ขันในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย ก็แน่นอนว่าจะต้องมีการต่อสู้ตายวนเวียน แล้วก็มีการอัปเกรดแบบเกมแนว roguelite ทั่วไปค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในการที่ผู้เล่นเลือกพลังเพิ่มให้กับตัวเองเนี่ยก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือศัตรูของผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าเงินที่จะใช้จ่ายในการซื้อของต้องมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีเรื่องกฎของการ balance พลังในบริษัทของเฮียเดสค่ะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะจัดมาลองกันค่ะ เพราะว่าเกมนี้ลดราคาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เหลือเพียงราคาประมาณ สามร้อยหกสิบแปด บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจัดเนี่ย ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเกมในลำดับถัดไปเนี่ยน่าจะเรียกว่าแตก
What do you think makes a good leader?
ต่างจากเพื่อนพอสมควร เพราะว่าเขาเป็นเกมแนว
Willpower?
Survival Resource Management แบบภาพ
Control?
ทู ดีนี่เอง
Understanding?
ซึ่งจะเน้นในเรื่องของ Narrative หรือ ว่าเนื้อเรื่องของ
Seems like you're going to be here for some time.
เกม แล้วก็การตัดสินใจของผู้เล่นนะคะนั่นก็คือ
You don't have much.
The Pale Beyond ค่ะ โดย จุดเริ่มต้นของเกมนี้มาจากการที่คณะสำรวจของผู้เล่นเนี่ยออกเดินทางเพื่อ
You'll have to make it last. You're all alone out here.
ทำภารกิจแทนที่คณะสำรวจที่ หายตัวไปเมื่อ
These people
ห้า ปี ก่อนที่เดินทางมาบนเรือที่เรียกว่า
are all you have.
The White Cloud นะคะโดยระหว่างการสำรวจเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้เรือของผู้เล่นเนี่ยติดอยู่ในน้ำ
And you're all they've got too.
แข็งแล้วก็กัปตันเนี่ยก็หายตัวไป
We didn't ask for this,
ผู้เล่นจึงต้องก้าวขึ้น
and neither did they.
มาเป็นคนที่คอย manage ทรัพยากร ต่างๆที่เหลืออยู่
It's not enough to simply survive.
แล้วก็ตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยที่ต้อง balance ระหว่าง ความปลอดภัยแล้วก็ขวัญกำลังใจของชาว
And whether you like it or not,
คณะนะคะเพื่อที่จะหาวิธีที่จะเอาตัวรอดไปจากการติดอยู่ในขั้วโลกเหนือนี้
you're in charge now.
ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมแนวเนื้อเรื่องที่เน้นในเรื่องการจัดการทรัพยากร แล้วก็การที่ทางเลือก ต่างๆเนี่ยนำไป
What leads fools to the end of the world?
สู่ฉากจบที่แตกต่างกัน เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองค่ะ
Glory?
ซึ่งในงานเทศกาลครั้งนี้เกมนี้ลดราคาถึง
Money?
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เหลือเพียงสามร้อยยี่สิบ
Why not?
บาทเท่านั้น ถือเป็นโอกาสอันดีในการจัดมาลองค่ะ
Ice.
ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่เราจะแปะไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ
The ice bonds people. It breaks them as well. It'll be a long time before anyone comes looking for you. Think you can last? It's merciless out there. Injury, illness, death. You need to lead that lot to solid ground before the ice swallows them whole. Lead them out.
สำหรับเกมสุดท้ายในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆที่เป็นสายเกมอินดี้หลายคนน่าจะรู้จักเกมนี้เพราะว่าเขาน่าจะดังพอสมควรเลย นั่นก็คือ Chained Echoes นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว เจ อาร์ พี จี จากค่ายอินดี้ที่มาอย่างมามืดมากค่ะ ซึ่งในเกมนี้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ของการรวมความเป็นแฟนตาซีเข้ากับความเป็นไซไฟอย่างการที่จะได้ขับหุ่นยนต์กันนะคะ ซึ่งพวก mecha เนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งใน genre ของเกมที่เราชอบมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้เกมนี้เป็นเกมแนว Turn Based RPG ที่เราให้ความสนใจขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยค่ะ ประกอบกับเสียงรีวิวจากหลายเจ้าที่พูดกันไปในทางเดียวนะคะ ว่าเป็นเกมที่ดีมากทำให้เกมนี้จัดว่าเป็นเกมแนว เจ อาร์ พี จี จากค่ายอินดี้ที่น่าสนใจและก็น่าลองหามาเล่นสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้นะคะ และปกติเกมนี้ก็ไม่ค่อยยอมลดราคาด้วย แต่ว่าในงาน Next Fest เนี่ยเขาก็ลดราคาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะ เหลือเพียงราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบหก บาทเท่านั้น เรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการที่จะจัดเกมนี้มาเล่นนะคะสำหรับเพื่อนๆแฟนเกมแนว อาร์ พี จี ค่ะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า เกมอินดี้ลดราคาที่น่าเล่นจากงาน Next Fest ค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆสนใจเกมไหนกันบ้างคะ หรือว่ามีเกมไหนที่อยากที่จะแนะนำเราก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ